ใส่โล่ครับผม ใส่โล่ครับผมมาเลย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  ไอ้อ้วนมานี่มานี่ไอ้อ้วนเอาวิ่งมาวิ่งมาซีซัวโดนนี่ครับวิ่งมาซีซัวก็โดนนี่ครับโดนนี่ครับ โดนนี่ครับวิ่งมาซีซัวก็โดนนี่ครับ นี่ไงนี่ไงเอาไปดิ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 มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้วพ่อหนุ่มพี่มาแล้วพี่มาแล้วพ่อหนุ่มเอาละครับสวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force Season ที่ 2 อีกเช่นเคยนะครับผมโอเค ตัวละครตัวนี้ครับอย่างที่บอกเมื่อ part ที่แล้วก็คือ ฮีโร่นั่นเองครับนะได้ข่าวว่า OP จัดๆไม่รู้จะ OP จริงไหม อยากจะรู้เหลือเกินว่าโล่แกในกันได้ทุกอย่างหรือเปล่าครับ นะว่าแล้วไปกันเลยดีกว่า let's go โอเคคุณผู้ชมครับ ด่านเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วครับนะ มันค่อนข้างจะโจมตีกันแบบว่าระยะประชิด เป็นฝ่ายตั้งรับใช่ไหม ลุยเลย อยากจะเอาโล่กระแทกหน้าคนซะเหลือเกิน ไปลุย เอาว่ะ ไม่แน่ใจว่าถือโล่แล้วจะยิงปืนได้ไหมอ่ะถ้าถือโล่ข้างหนึ่งยิงปืนข้างหนึ่งนี่คือแบบ เป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยว ซุ่มเลยมันต้องมีคนมาตรงนี้แน่ๆผมต้องบอกว่าผมติดใจกล้องอินฟราเรดมากนะครับคุณผู้ชมนะ มันมองเห็นได้ควันจริงๆด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าจังหวะไหนถึงจะมองเห็นนะบางจังหวะก็มองไม่เห็นงงเหมือนกัน มาไหมมีใครมาไหม ระหว่างรอก็เหมือนกับว่าเราให้รอให้ อันติของชุดเกราะ โล่เราเนี่ย 100% พอดีจะได้พร้อมใช้ครับ เอาว่ะ นี่ไงไปหนึ่งครับ ใส่โล่เลย เอาว่ะ เดินครับ เดินแล้วเราใช้ skill ดึงได้ด้วยใช่ไหม นี่มานี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเข้าอยู่เหมือนกันแต่เข้าไม่เยอะเท่าไหร่ครับอุ้ย ปืนพี่แรงหรือว่าโล่ผมอ่อนครับเนี่ย ตายเหอะ หรือว่าเราเล่นผิดสูตรวะคุณผู้ชมมา อีกสักทีสิ ใส่หมวกเปิดโล่เอาว่ะ อ๋อเวลาวิ่งจะถือโล่ข้างเดียวใช่ไหม แสดงว่าถ้าเราเจอศัตรูนี่คือแบบ โอ้ยเรากระโดดพุ่งชนได้ โอเคกระแทกได้แต่ยังหาศัตรูไม่เจอเลย นี่ทหารหลังคือโดนยิงตายเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน จะเสี่ยงไหมว่าช่วยเพื่อนเนี่ย ช่วยไปก่อนช่วยไปก่อน โอเคแจ๋ว อะไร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 อย่านะเฟ้ยอย่านะเฟ้ยถือโล่นะเฟ้ย อุ้ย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  อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นแล้วทำไมเพื่อนไม่ยิง มันคนหรือบอทกันแน่วะ เอาวะ ดึงโอ้ยดึงไม่โดน โอ้ยนี่ถ้าดึงโดนนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ยมันจะลากมาเลยใช่ไหม เอาดิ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 ไม่หลงกลหรอกเว้ย เอาวะมีเพื่อนอยู่ อะไรอะไรอะไรนี่กระแทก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  โอ้ยสะใจว่ะ อุ้ย โอ้คือแบบว่า
The enemy has 80% of their forces left and is still strong.
เผลอไม่ได้เลยอะ
But we must hold this sector.
เผลอเป็น โดนอย่างเดียวเลยวะ มันจะมีสไตล์การเล่นแบบว่าแบบโดนน้อยๆบ้างไหมคุณผู้ชมคนที่เล่นโล่เป็นเนี่ย ช่วยแนะนำผมทีว่ะอยากเล่นมากเลย ดูแล้วมันแบบว่ามันโกงอะ แต่ทำไมมันอยู่ในมือเรามันไม่โกงวะ นี่ไงเอาไปดิครับเอาไปดิครับมองเห็นนะครับผม มาเด้มาเด้ โผล่มาเด้โผล่มาเด้โผล่มาเด้ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับ
Enemy has taken objective Alpha.
ไปก่อน รอเลือดเพิ่มรอเลือดเพิ่ม โอเคมีไหม โผล่มาอีกไหม โอ้ ทำไมเพื่อนมันมองไม่เห็นหรือไงวะไอ้ตัวเนี้ย ผมว่ามันต้องมีบอทผสมอยู่ในทีมเราแน่ๆผมว่านะ ชัวร์เลยว่ะหรือว่าทุกคนว่าไง ทุกคนว่ามันมีไหมผมว่ามีนะ เอาดิเอาดิ เอาดิ ยิงจากไหนวะ มาขอโลกกระแทกโอ้ยเลยบาสุก้าไอเวนพุ่งก่อนพุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งอุ้ย <laughs> มันบาสุก้าอัดผมแล้วโดนตัวเองด้วยไงตกใจตกใจทั้งคู่ เพื่อนโอเคมีคนมาช่วยว่ะ ได้อยู่ นี่ไงมองเห็นจริงเห็นป่ะคุณผู้ชม มันมองเห็นแล้วเราก็ตาย ไอ้เวนเอ้ยโดนตุ๋ยอีกแล้ว
Be advised, the enemy has taken Sector Alpha.
โอเค เปลี่ยน ตำแหน่งแล้วครับ
Fall back and reform your defense in the next position.
เราจะลงไปที่จุดที่ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ของผมเลยนะ ปึ๊บ มาเลย อยากจะเจอเหลือเกิน คือไอตัวดึงเนี่ย มันเล็งยากมากเลยเห็นปะเป้ามันเล็กเล็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ยตัวนู้นเขาก็เล่นโล่นี่หว่า เขาเล่นยังไงของเขาวะ ดึงถึงปะไม่ถึงเหรอ อุ้ยระเบิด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  โอ้ยเกือบตายไอ้เวน เดี๋ยวร้อยเลือด regenerate ก่อน ระวังหลังนะเพื่อนระวังหลังนะ ระวังหลังนะ นี่แน่นี่แน่มันหนี <laughs> มันหนี โอ้โอ้ นี่ดึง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 แล้วกระแทกดึงแล้วกระแทกดึงแล้วกระแทกดึงแล้วกระแทกโอ้โหเจ๋วว่ะอะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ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 อุ้ย อุ้ยถ้าไม่มีตัวนี้ไอ้ตัวนั้นตายแน่ๆ ได้อยู่นะมันลากมาเลยอะ <laughs> จริงๆมือหนึ่งน่าถือปืนได้นะมันจะแบบโอเคมากเลยว่ะคุณผู้ชมนะ เอาวะเราจะเปลี่ยนแนวการรบใหม่ครับ จากปืนเป็นโล่ อะไรอะไรอะไรดูปืนด้วยดูปืนด้วยพ่อหนุ่ม ปืนไม่หมูนะครับ ไม่มีใครไม่มีใคร โอ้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  อะไรเล่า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  โอ้ได้อยู่นะ
Be advised,
สนุกไปอีกแบบว่ะ
enemy troops are attacking objective Bravo 1.
มันก็น่าจะดูเหมือนโกงนะถ้าคนเล่นเป็นนะ เดี๋ยว ในปล่องมีป่ะในปล่องมีป่ะ เฮ้ย โอ้โหไม่ทัน โดดมาอย่างไว ขอความช่วยเหลือหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย อ้าวโถ ผมว่าบอทว่ะนะไอตัวบางตัว เนี่ยบอทแง่ๆเลย
The enemy has cleared objective Bravo 2.
เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นนะเฟ้ย เนี่ยทำไมควันอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยปะแต่ควันบางควันมันมองเห็นด้วยคุณผู้ชมงงมากเลย ใครมี
The enemy has taken objective Bravo 2.
ความรู้เรื่องนี้ แนะนำผมหน่อยนะผมอยากรู้มากเลย ใส่หมวกแล้วเปิดโล่ เอาเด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 นี่นี่นี่ นี่ มาดิครับ มาดิครับโอ้โหเข้าหัวไอ้เวน จริงๆน่ะผมว่ามันน่าจะต้องมี เพื่อนน่ะคอยเดินตามหลังเราด้วยนะแบบว่าเราเป็นตัวเปิดฉากใช่ป่ะ แล้วเดินตามหลังเรามาอะไรอย่างเงี้ยคอยยิงจากข้างหลังครับเป็นการ recover อ่ะ
Combatants in objective Bravo 2 have been eliminated.
นะ มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากโอ้โดนอีกแล้ว หมั่นไส้ หมั่นไส้เหลือเกิน จะตายเอาเวรเอ้ย โอ้ โอ้โหทำไมทีมเรามันหายไปไหนกันหมดวะมันมาซุ่มเลยตรงนี้วะ โดนดิโดนดิโดนดิครับโดนดิครับ โผล่อีกดิ
They've sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
อะไรเล่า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  ใส่หมวกเปิดโล่เฮ้ยตัวนั้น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  มีป่ะมีป่ะไม่มีใครอยู่ข้างหลังนะ มีใครอยู่ข้างหลังนะ
Attention, Objective Bravo 1 is now under enemy control.
วิ่งเลย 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 ปึ๊บ ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราไปวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 พ่อหนุ่มอะไร ไม่หมูนะครับไม่หมูนะครับ ไม่หมูนะครับดึงเลยโอ้ยโอ้ยดึงไม่ทันโอ้โหมันโดด
Allied forces are attacking Objective Bravo 1.
โอ้ย ไอ้เวรเอ้ยเหมือนรู้มันจะต้องโดนดึงมันกระโดดข้ามหัวเลย ลงตรงนี้ดีกว่า เห็นนะครับเห็นนะครับเห็นนะครับ เห็นนะครับ เห็นนะครับ เห็นนะครับเรียบร้อยดีครับ
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo 2.
เปลี่ยนกระสุน มาไหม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 ไม่มาใช่ปะไม่มาไม่มาวิ่งเลย อุ้ยโดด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  โอ้ย ทำไมมันหายไปไหนหมดวะทีมเราอะ งงมากเลยว่ะปกติมันจะมาออยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo 2.
ไม่เป็นไร
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
โดนนะ ครับโดนนะครับ โดนนะครับบอกเลย โดนหนึ่ง
Enemy has taken objective Bravo 2.
ใส่แม็กก่อน ก็นั่นไงโอ้โห เนี่ยบางจังหวะมันมองไม่เห็นกันหรือไงวะคุณผู้ชม ใครเคยเป็นแบบผมบ้างวะแบบรู้สึกหงุดหงิดมากเลย จริง
Allied forces are engaging at objective Bravo 2.
อยู่ใกล้กันแท้ๆมันมองไม่เห็น
We have cleared objective Bravo 1.
ใส่โล่
Press on.
มากูเดินเป็นล็อกแมนเลยตอนนี้บอกเลย มีลงมีโล่พร้อมยิงมาเหอะยิงมาเหอะไม่โดนหรอก นี่ดึงโอ้ไม่โดน โหระเบิดมาเป็นชุดเลยว่ะ
Be advised, our forces have secured objective Bravo 1.
แล้วโล่มันก็ไม่หายนะ ถ้าเราไม่ยกโล่ออกแล้วคือใช้อย่างเงี้ยทั้งเกมแน่ๆ เอออย่างนั้นให้ไฟหลุดให้ไฟหยุดก่อน เดินไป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  โอเค หมดยัง ไม่มีใครอยู่จ้ะระวังหลังด้วยนะแบนตุ๋ย พวกกันพวกกันพวกกันใจเย็น นี่ระเบิดหนาม
Allied forces are engaging at objective Bravo 2.
โอเค เราจะรอจังหวะให้มันบุกเข้ามาแล้วเราจะดึงมันมาตุ๋ย เขาเรียกดึงมาตบโอ้โหไม่โดน ดึงโคตรช้าเลย ตายเหอะ ผมว่าถ้าเราโล่ตลอดเวลามันก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหมมันต้องใช้ระยะประชิดเนี่ย ถ้าโล่ตลอดเวลานี่คงไม่ได้ฆ่าใครแน่ๆครับ ไปเพราะฉะนั้นเราไปฆ่ากันดีกว่า มีไหม
The enemy in objective Bravo 1 has been neutralized.
ไม่โดน อยู่ไกล
They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines.
อยู่เฉยๆไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมเป็นเป้านิ่ง โผล่มาดิครับโผล่มาดิ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
โผล่มา อะไรอะไรอะไรอุ้ย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห ช่วยด้วยอย่างนั้นจะได้ไม่ขาดตอนพ่อหนุ่ม ขออีกทีหุตาติแกเร็วมากนะแป๊บๆได้ใช้แล้ว
The enemy has taken objective Bravo 1.
อะไร มาดิ มาดิ มาดิไปไหนมาดิไปไหนนี่มาตายด้วยกันระเบิดเหรอนี่ระเบิดมาตายด้วยกันโอ้โห
Objective Bravo 1 was captured by enemy forces.
ผมลืมไปว่าระเบิดของพวกกันน่ะเราจะโดนแค่ตัวเราเองเพื่อนเราไม่โดนใช่ไหม ว่ะ โหมันอยู่ตรงนี้เป็นขโยงเลยวะ โอ้โหฆ่าไป11 ตัวเอง
Halfway through the operation.
โอ้ต่างกับ part ที่แล้วเลย part ที่แล้วนี่
Keep going.
snipe ระยะไกลนี่ฆ่าได้เยอะกว่าอีกตอนเนี้ย มา ช่วงกลางเกมขอใช้ปืนก่อนดีกว่าคุณผู้ชมใช้โล่บ่อยๆก็ไม่ไหวครับเหมือนเราเป็นตัวแจกแต้มไงไม่รู้ นี่ล่ะโดนปะล่ะ โดนปะล่ะโดนปะล่ะโดนปะล่ะนี่มองในหมอกมองในหมอกพ่อหนุ่มอุ้ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
อย่างนั้นขอบใจมาก มีไหม อู้ ให้ตายเหอะ อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา ไอ้อย่างเงี้ยคนแน่ๆครับ มีชั้นเชิงเงี้ยคนแน่นอนชัวร์ เวลาไม่ใช้โล่โล่จะอยู่ด้านหลังเราใช่ไหมกันคนตุยหลังครับแต่ผมถามหน่อยว่าถ้าใคร เจอตัวโล่ที่ยังไม่ได้ใช้โล่ใครจะไปยิงโล่ด้านหลังมันวะก็ยิงหัวก็จบแล้ว
The enemy is attacking objective Bravo 2.
เดินเข้าไป โล่ทั้งเกมอะดูทรงแล้ว
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
เธอยังไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันมาเธอยังไม่รู้ใช่ไหมนี่เธอยังไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันมานี่เคาะกะโหลก <laughs> อะไรอะไรอะไรมามามานี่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 เอาไปดิเอาไปดิอะไรอะไร มาระเบิดด้วย กันมาระเบิดด้วยกัน <laughs> โอ้โห
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
ลืมไปตัวนี้มันมีพุ่งหนีว่ะ ไอเวเนย เดี๋ยวที่มันมาเยอะๆแบบนี้มันสนุกนะมันได้ใช้โล่แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ เอาว่ะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
part นี้ขอ แจกแต้มแบบ สนุกสนุกแล้วกัน มีไหมโผล่มาไหม กลัวตรงนู้นมากเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไง โผล่มาดิครับ ยิงมัน โอ้ถ้ามันไม่ตายนี่คือเก่งเกินนะนั่นจริงๆ โอ้อยู่มาตั้งเยอะไม่ยอมยิงไอเวน ต้องมีใครขึ้นมาสักคนเหรอวะตรงเนี้ย
The enemy's forces are dwindling.
มา
Hold the line.
เนี่ยถ้ามุมอย่างเงี้ยมันเจอผมแน่ผมบอกเลย จะมีใครลงมาด้านล่างปะวะ วิ่งไปก่อนแล้วกันเจอปะ เจอปะคิดว่าเจอปะ ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ มาแล้วพี่มาแล้วพ่อหนุ่ม โอ้ยโอ้ยมันโดนก่อน
Strategic beacon deployed.
มันโดนเก็บก่อนไวตัวเมื่อกี้มันโดนลากแล้ว โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นกันหมดเลย
The enemy is on their last leg.
มา เลย
Our victory is close.
มาเลยพ่อหนุ่ม มาเลยพ่อหนุ่มกระแทกกระแทกกระแทกแล้วหวดเคาะกระโหลกไปทีอะไรอะไรอะไรนี่ระเบิดหนามมากินไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึกถึกโอ้ ไม่ไหวว่ะ
Allied forces are taking objective Bravo 1.
มาเป็นหาฝนเลยไม่ กระสุน
Reinforce fire support.
จริงๆน่าจะเปลี่ยนจากไออันโล่หนามไม่ใช่ดิระเบิดหนามเป็นระเบิดนะโอ้ผมว่ามันคงจะสะใจน่าดูอะแบบอะไร magnetic bomb สัก2 เม็ดนะ สนุกเลยปลาติดตัวนี่คือยังไงก็ตายครับ มีไหม มีไหม โอเค
Allied forces are taking objective Bravo 1.
ยังไม่มี ใครเลย
Reinforce fire support.
อุ้ย เมื่อกี้ไม่มีไม่เหรอวะ โดนดิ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 ขอบคุณมากเพื่อนจับมือไปที จับมือไปทีอะไรอะไรความแรงดูความแรงปืนด้วยพ่อหนุ่ม เดี๋ยว
Strategic beacon deployed.
โอเคใส่โล่ ใส่โล่ครับผม
Enemy is attacking objective Bravo 2.
ใส่โล่ครับผมมาเลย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  ไอ้อ้วนมานี่มานี่ไอ้อ้วน เอาวิ่งมาวิ่งมาซีซัวโดนนี่ครับวิ่งมาซีซัวก็โดนนี่ครับโดนนี่ครับ
Bravo 1 has been neutralized.
โด นนี่ครับวิ่งมาซีซัวก็โดนนี่ครับ
Keep moving.
นี่ไงนี่ไงเอาไปดิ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 มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้วพ่อหนุ่มพี่มาแล้วพี่มาแล้วพ่อหนุ่ม พี่มาแล้วพ่อหนุ่มโอ้ย
Held the line and the sector is secured.
ถ้ามันอยู่กลุ่มๆแบบเนี้ย
Operation complete.
มัน
Well done.
ได้ใจเลยนะผมบอกเลย ว่ะหนุกดีว่ะ ผมบอกให้นะจะต้องแบบว่า จริงๆเลยนะด่านที่แบบว่า สุดๆเลยนะแบบใช้ได้แบบได้ผลนะคุณผู้ชมด่านนี้มันเป็นแบบว่าหลุมหลบภัยอ่ะที่มันต้องวิ่งกันอยู่ในหลุมในรูอ่ะนั่นแหละที่มันเป็นด่านป่าครับด่านป่าโล่งๆอ่ะนั่นแหละ บอกเลยทางแคบ นี่ไงติด1 ใน 4เลยเป็นไงพี่โลเรา สุดจัดประหลัดบอก โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นไงพี่โลของเรา ได้อยู่นะสำหรับผมคิดว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่า แกอาจจะมีอุปกรณ์ไม่ค่อยแบบว่า รุนแรงเท่าไหร่ครับแต่มีดีที่โล่นะครับนะแล้วก็ตัวที่อะไรเขาเรียกนะปืนลากใช่ไหมปืนยิงสลิงอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้นะถ้าแบบว่าไม่จบเกมก่อนนะผมว่าผมฆ่าได้เยอะกว่านั้นนะ ใช้โล่กระแทกครับแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือ ขนาดเราใช้โล่เดินนะเหมือนกับว่าเขาเล็งปืนทะลุกระจกโล่เราหรือว่าเขาเล็งที่หัววะ โดนตลอดเลยนะ โอเคจริงๆเขาตัวเกมเขาน่าจะปรับไม่ให้เก่งมากครับนะเพราะว่าถ้าเก่งมากคงจะมี อะไรทำลายเขาคงไม่มีครับผมว่านะ น่าจะประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับ part นี้เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ